สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจะพามาออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งนะคะ เราจะใช้แค่ดัมเบล1คู่ค่ะ มีผสมกับการเล่นด้วยการแบบ bodyweight หรือว่าไม่ใช้อุปกรณ์ด้วย ท่าแรกนะคะเป็นดัมเบล around the world ค่ะ จะมาสร้างความแข็งแรงให้ไหล่หน้ากันค่ะ จะเล่นเป็นท่า warm up ได้เลยนะ ให้เราวาดดัมเบลออกไปทางด้านข้าง เหมือนเราวาดรูปเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ตัวนิ่งๆไว้ค่ะ เท้าเนี่ยแยกออกประมาณช่วงประมาณหัวไหล่ได้เลยค่ะ เราจะเล่นท่าละ 50 วิ แล้วเราก็จะพักแค่ 10 วินะคะ เซตนี้ค่ะจะมีทั้งหมด 12 ท่านะ จะมีท่าที่เล่นด้วยดัมเบลและท่าที่เล่นด้วย bodyweight ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีดัมเบลสามารถใช้ขวดน้ำได้ค่ะ สำหรับท่าต่อไปค่ะเป็นดัมเบล shrug เราจะยืนตรงค่ะ แล้วก็มือจะถือดัมเบลไว้ ยกไหล่ทั้งสองข้างขึ้นพร้อมๆกัน ท่านี้เนี่ยจะเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อ trapezius ของเราที่อยู่ด้านหลังด้วยค่ะ การเล่นเวทเทรนนิ่งพยายามทำช้าๆนะคะ แล้วก็โฟกัสกล้ามเนื้อ เกร็งหน้าท้อง จะใช้ดัมเบลข้างละ 2.5 กิโลนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้หนักค่ะ ถ้ายังโฟกัสท่าไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีดัมเบล ใช้ขวดน้ำ 1.5 ลิตรมาแทนได้เลย จะเน้นเทคนิคยกนานๆหลายๆครั้งนะคะ จะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงแล้วก็ทนทานให้กับกล้ามเนื้อค่ะ สำหรับท่าต่อไป ดัมเบล shoulder press นะคะ ท่านี้เนี่ยเราจะเน้นบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ หน้าอกแล้วก็กล้ามเนื้อไทรเซปหลังแขน เราจะย่อแขนลงมาถึงระดับไหล่ ให้ศอกทำมุมตั้งฉากกับพื้น หายใจออก แล้วก็ยกแขนกลับขึ้นไป เกร็งหัวไหล่ และก็หน้าท้องเอาไว้ตลอด ตามองตรงไปด้านหน้านะคะ กล้ามเนื้อหัวไหล่เป็นกล้ามเนื้อที่เราใช้งานหนักที่สุด จะมีตั้งแต่ไหล่หน้าไหล่กลางไหล่หลัง เราจะต้อง activate เขาแล้วก็บริหารเขาให้ครบค่ะ สำหรับท่านี้เป็นท่าที่ได้ครบทั้ง3ส่วนเลย แต่ว่าเดี๋ยวท่าต่อไปแจ็คก็จะพาไปเล่นหัวไหล่ทางด้านอื่นด้วยค่ะ อยู่ด้วยกันไปก่อนนะ วันนี้มีทั้งหมด 12 ท่าค่ะ เป็นท่าที่ไม่ยากมือใหม่ทำตามได้เลย อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ เราจะพัก 10 วินะ เราจะไปต่อที่ท่าดัมเบล upright row ท่านี้เนี่ยจะช่วยลดเซลลูไลท์บริเวณต้นแขนแล้วก็หัวไหล่ด้วย ให้เรายกดัมเบลขึ้นมาถึงประมาณ ตัวคางของเราค่ะ โดยที่เราจะทำแขนของเราให้เป็นมุม 90 องศา เป็นแขนด้านตรงนะคะ แล้วเราก็จะเกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดเลย ตอนที่เราออกแรงให้หายใจออกค่ะ แล้วก็ตอนที่เราผ่อนลงให้หายใจเข้า เซตนี้เพื่อนๆสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นการฝึกที่ง่ายนะคะ ขอแค่มีดัมเบล 1 คู่ก็สามารถเล่นได้แล้ว เราจะวาดแขนขึ้นไปนะคะ พยายามยกขึ้นไปสูงๆถึงระดับคางได้เลย ใครไม่ไหวสามารถพักมากกว่า 10 วิได้นะคะ ถ้าต่อไปนะ เราจะเล่น Dumbbell Reverse Grip นะคะ เป็นการจับแบบหงายมือค่ะ แล้วเราก็จะวาดออกไปทางด้านข้าง ให้เราเอียงตัวมาทางด้านหน้า หย่อนสะโพกออกไปทางด้านหลัง แต่ยังคงรักษาหลังให้เป็นแนวเส้นตรง วาดดัมเบลออกไปทางด้านข้าง เราจะรู้สึกว่าไหล่หลังของเราได้ทำงานค่ะ พยายามตัวนิ่งๆนะ ไม่โยกตัวมากจนเกินไป เซตนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ดัมเบลที่หนักเกินไปนะคะ จะเล่นเป็น circuit นะ 50 วิต่อท่า พอจบ 1 ท่าเราจะพัก 10 วิ แล้วก็ถ้าเกิดใครไหวสามารถเล่นต่ออีก 2 เซตได้รวมเป็น 3 เซตนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลย ถัดมาค่ะ เป็นการ บริหารไหล่ทางด้านข้างบ้าง Dumbbell Lateral Raises นะคะ ใครอยากได้กล้ามเนื้อไบเซปหลังแล้วก็หน้าท้องด้วยต้องจับท่านี้เลยนะ เราก็จะวาดดัมเบลนะคะ กางแขนออกไปให้สูงปริมาณช่วงประมาณหัวไหล่ค่ะ กางออกไปเฉียงๆทางด้านข้างเล็กน้อย ไม่จำเป็นต้องเฉียง 90 องศากับระดับหัวไหล่นะ ให้เอียงออกไปทางด้านข้างค่ะ เหมือนกับว่าให้ตัวนิ้วโป้งของเราอะค่ะ วาดออกไปทางด้านข้างแบบนี้ แบบที่แจทำเลยค่ะ พอหมดจากท่านี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ดัมเบลแล้วนะ เราจะไปเน้นบริหารที่ body weight กันแทนค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายแบบ body weight เนี่ยก็จะดีตรงที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ แต่ว่าใช้น้ำหนักตัวเองเป็นแรงต้านค่ะ แต่ละท่าก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ เดี๋ยวเราหมดจากท่านี้แล้วเราไปเล่นท่าต่อไปก็คือตัว one arm side push up กันค่ะ เราจะเป็นการวิดพื้นนะคะ แต่ว่าเป็นอีกท่าหนึ่งที่ท้าทายขึ้นมาเหมือนกัน เราจะบริหารกล้ามเนื้ออีกหลายส่วนเลย แขนข้อศอกอกหน้าท้องนะ ให้เรานอนตะแคงออกมาค่ะ งอแขนข้างที่อยู่ติดกับพื้นมาโอบไว้รอบๆซี่โครง แขนที่อยู่ทางด้านบนเนี่ย เอาฝ่ามือวางราบกับพื้นด้านหน้าได้เลย งอเข่าเล็กน้อยนะคะ ดันแขนยกตัวขึ้นจากพื้น ค่อยๆทำลงเท่าที่ลงไหวนะ ตอนขึ้นมาให้หายใจออกค่ะ ตอนลงให้หายใจเข้า เราจะรู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อตรงแขนของเราเนี่ย burn สุดๆไปเลย ถ้าใครรู้สึกว่า burn นะคะ เราสามารถที่จะพักได้จิบน้ำตลอดเวลานะคะ เอาที่ตัวเองไหว จะทำไป 1 ข้าง 25 วิ แล้วก็จะสลับมาอีกข้างหนึ่งนะคะ อีก 25 วิค่ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่ง ล้มเลิกนะ เรามาเกินครึ่งทางแล้วค่ะ ท่าต่อไปเนี่ยเป็นท่า plank up ค่ะ ท่านี้จะเป็นการ plank ด้วยศอก ให้เรานอนคว่ำหน้าลง แล้วก็ยันตัวขึ้นมาด้วยข้อศอกนะ แล้วก็เท้า ให้ตัว หลังของเราพยายามอย่าแอดนะคะ แล้วก็ไม่โก่งก้นนะ ท่านี้เนี่ยจะกระชับแกนกลางลำตัวทั้งหมดเลย เราต้องพยายามให้ตัวขนานเกร็งหน้าท้องไว้ เราจะกางขาออกมาเป็นระดับหัวไหล่ของเราได้เลย เป็นเหมือนกับโต๊ะอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องวางขาข้างหลังติดกัน เพราะว่าเราจะ รักษา balance ได้ยากกว่านะ ให้เรากางขาออกมากว้างๆระดับหัวไหล่ได้เลย ให้รู้สึกว่าน้ำหนักของเราเนี่ยมาอยู่ที่มือแล้วก็แขนแล้วก็ข้อศอกของเราทางด้านหน้านะคะ พยายามรักษาหลังของเราให้ตรงไว้นะ ก้นไม่โด่งค่ะ ถัดไปค่ะเพื่อนๆ เรามาถึงท่าที่ 9 กันแล้ว ตัวท่านี้ plank shoulder tap ค่ะ ท่านี้เราจะพยายาม plank ตัวนิ่งๆไว้ แล้วก็กดก้นลงมาเป็นไม้กระดาน แล้วจะยกมือขึ้นมาแตะหัวไหล่สลับกันไปซ้ายขวาจนครบเวลาค่ะ คีย์ของท่านี้ก็คือให้เราตามองลงไปที่พื้นนะคะ เราจะไม่เงยหน้าขึ้นมานะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะปวดคอแล้วก็บาดเจ็บได้ค่ะ สังเกตว่าแจพยายามจะทำให้ตัวนิ่งที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกไม่ไหวแล้วเนี่ย อนุโลมให้วางเข่าก่อนได้นะ เซตนี้เป็นเซตที่ไม่ยากค่ะ แต่ว่าจะใช้วิธีการพักน้อยๆ ทำให้มันอาจจะมีความ challenge เพิ่มขึ้นมาค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ไหว พัก 20-30 วิ 40 วิได้เลย เรามาถึงท่าที่ 10 กันแล้วนะคะ เพื่อนๆ ท่านี้เนี่ยเป็นท่า plank to down dog ค่ะ ตอนทำพยายาม plank ตัวนิ่งๆ กดก้นลงมานะคะ ให้มือทั้งสองข้างเนี่ยวางกว้างเท่าหัวไหล่ หลังและขาของเราจะเหยียดตรง เราจะดันสะโพกขึ้นจนสุด ให้ลำตัวงอเป็นเหมือนสามเหลี่ยมค่ะ ท่านี้เนี่ยเรายังจะได้บริหารหลังของเราด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆเท้าไม่ต้องขยับมากนะคะ พยายามให้เท้าที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยอยู่นิ่งๆให้มากที่สุดค่ะ ตอนที่เรากดก้นลงมาค่ะ เราจะทำตัวเป็นไม้กระดานค่ะ แต่พอเราดันขึ้นไปเนี่ย เราจะดันขึ้นไปจนสุดเหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมเลย ใกล้แล้วนะคะเพื่อนๆ เรามาถึงท่าที่ 10 กันแล้ว เหลืออีก 2 ท่าเท่านั้นเอง สู้ๆนะ อย่าเพิ่งล้มเลิกในตอนนี้ค่ะ ทุกๆคนอยากจะมีแขนที่สวยนะคะ ความมั่นใจต้องอย่าล้มเลิกนะคะ ทำไปด้วยกันก่อน ท่าต่อไป knee push up เราจะได้แกนกลางลำตัวแล้วก็บริหารกล้ามเนื้ออกกับแขนไปด้วยกันเลย ใครไหวยกขาขึ้นได้นะ สำหรับแจมือใหม่นะคะ แจจะวางเข่ากับพื้นไว้ก่อนค่ะ ให้เรากดตัวลงไปนะคะ หายใจเข้าตอนขึ้นมาหายใจออกค่ะ เกร็งหน้าท้องแล้วก็เกร็งแกนกลางลำตัวเอาไว้ตลอด มือของเราเนี่ยจะหนีบไว้กับด้านข้างข้อศอกนะคะ ตามองตรงไปที่พื้นค่ะ ท่าวิดพื้นเป็นท่าที่ดีท่าหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ใช้บริหารกล้ามเนื้อหลายส่วนด้วย แล้วก็เราใช้น้ำหนักของเราเนี่ยในการเล่น สามารถเล่นที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ใดๆเลยด้วย ถ้าเพื่อนๆทำทุกวันรับรองว่าเฟิร์มแน่นอนค่ะ อีก 5 วิ 4 3 2 1 ครบแล้วค่ะเพื่อนๆ ต่อไปท่าสุดท้าย ท่านี้เนี่ย arm pull down นะคะ เป็นการที่เราจะนั่งสลับมานั่งบ้างนะคะ แล้วเราก็จะดันแขนขึ้นไปด้านบน แล้วก็พอตอนที่เรากดแขนลงมาเนี่ย ให้เราบีบหลังหรือว่าบีบสะบักของเราทางด้านหลังไว้นะคะ จะเป็นการ activate ตัวกล้ามเนื้อ trap ตัวกล้ามเนื้อ deltoid แล้วก็ rotator cuff ด้วยค่ะ เป็นการปิดท่าสุดท้ายนะ โดยการบริหารท่านี้ พยายามบีบเข้ามาค่ะ squeeze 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 ไว้เลย เซตนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำซ้ำได้อีก 2 เซตเลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปของแจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เอาไปเล่นแล้ว หรือว่ามีท่าออกกำลังกายแบบไหนที่อยากให้แจทำออกมาให้ดูอีก แล้วว่าสำหรับวันนี้นะคะ แจต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย